เลิกงามยามดีอีกหนึ่งวันนะครับปิดจบรถไปหนึ่งคันซึ่งคันนี้บอกก่อนนะครับว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยู่เชียงใหม่นะครับบินตรงมาเลยจากเชียงใหม่มาที่ปทุมธานีนะครับด้วยเครื่องบินนะแล้วก็นั่งแก๊ปนะครับเข้ามาที่ร้านเลยนะครับอันนี้พูดตรงๆเลยนะลูกค้าไม่เคยเห็นรถนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับคือลูกค้าบอกว่าหลังจากที่ดูมาค่อนข้างเยอะเลยนะดูมาดูมาดูมาก็เลยมาสะดุดคันนี้นะครับหนึ่งก็คือรถสวยสองก็คือไมล์น้อยมากแล้วก็มาดูตัวจริงนะครับก็มาดูเรียบร้อยพอมาดูเสร็จปุ๊บติดอะไรรู้ไหมติดในเรื่องของตัวยางอะไหล่นะครับนิดหน่อยก็บอกว่ามันมีรอยนิดนึงนะครับแต่ตัวอื่นไม่ค่อยได้ติดอะไรเลยนะครับแต่ก็โอเคภูมิใจนะครับที่แบบรถตรงปกตามที่เรารีวิวนะครับพอลูกค้ามาเห็นปุ๊บก็บอกเลยว่าโอ้รถสวยจังเลยนะครับอ่ะมาดูตัวนี้เป็นตัว Toyota Altis นะครับที่ผมบอกว่าเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น กว่าๆนะครับไม่ข้ามแสนนะก็ทำเรื่องปิดจบกันเรียบร้อยนะครับอันนี้เราส่งมอบรถกันที่ต่างจังหวัดด้วยนะครับมีบริการส่งด้วยนะก็ลูกค้ายังไม่สะดวกเอารถไปนะครับแต่ว่าให้เราไปขับไปส่งที่ เชียงใหม่นะครับซึ่งยินดีให้บริการเลยนะครับโอเค หากท่านใดสนใจรถยนต์มือสองนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอกสารเรื่องของเงินเดือนเรื่องของต่างๆนานานะครับสามารถทักเข้ามาได้พิมพ์เข้ามาได้หรือโทรที่ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หก สอง เก้า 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 นะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ